It's a good-looking ball in behind. It should be. And it's gone in. Must be. In it. Plenty of options. He might profit from here, you know. Has a go.
Again, oh, so exquisite here. Look at his technique. Absolutely brilliant. He's got the power.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกับโบอีกแล้วนะครับโบลูตัน ไม่รู้ว่ามีใครดู part ก่อนหน้าแล้วหรือยังนะฮะยังไงกลับไปดูได้ครับ ตอนนี้เราเหลือนัดกระชับมิตรอีกแค่1เกม ก่อนที่มันจะเข้าตัวลีกจริงๆของมันนี่ครับ นัดแรกของลีกเราเจอกับเบอร์มิงแฮมนี่ เดี๋ยวนัดสุดท้ายเราเจอกับทีมอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้จักไปเลยดีกว่าเสียเวลา ผมกดผิดผมขอโทษ ไปครับอย่าช้าครับ Play as Hollow เล่นเป็นโบเหมือนเดิมครับ
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
ต้องบอกก่อนว่าโหมดนี้ผม เล่นเป็นโบแค่คนเดียวนะครับผมไม่สามารถคุมได้ทั้งทีม
I'm Derek Ray, and joining me for commentary is the former Arsenal defender, Lee Dixon.
นะ ยังไงก็คือเราจะ เห็นบอทขัดใจอยู่บ่อยๆแหละ
And we have more live action from the...
ตัวบอลแบ็ค
Start to their seasons. You have to say it's been a great tournament up to now.
แบ็ค ไง โถ่เอ้ย
The fans have been out in force, getting to meet the players, getting their shirts signed.
นี่ต้องให้ ถึงมือโบไปเพื่อนตรงกลาง ว่าง
It's on a much bigger scale than it was back when I used to play in pre-season games, that's for sure.
อะไร
The ball nicely.
สวย
Oh, that's a pass of high quality.
สวย เฮ้ยได้ไม่ได้ ขอโทษนะผมตกใจเสียงดังไปหน่อย โถ่เอ้ย ไปกลางว่าง
Can they forge ahead?
เรียกโอ้โหไม่น่าเรียกบอลเลย
What an important piece of defending.
เราขอโทษเพื่อน สวย ไป
And that puts them in position.
ต้อง ได้แล้ว
He's managed to get in behind.
ยิง
Teammate available.
โอ้ ทำไมเล่นยากกันจัง
And thwarting his opponent.
วะ เมื่อกี้โคตรสวยเพื่อนไม่กล้าจับแล้วยิงเอง
Darko Lazovic. Barak has it.
อดได้ assist เลยอุ๊ย
And he's in.
โดน ดิ
And a goal! That...
ไป ปีก
He has time to play it over.
นี่ ขึ้นหลังก็ได้ สวย
Well, that wasn't a million miles away. As anticipated, plenty of...
มาครึ่ง หลังแล้วครับ เฮ้ย
Can he make it count?
โอ้โหอะไรกัน
And he's made it a brace for himself.
อะไรกันครับ
The defender's just unable to stay with him.
โอ้เพื่อน สู้ต่อไปครับเราจะพาลูตันขึ้นพรีเมียร์ลีกให้ได้
Sturaro. Lasagna. Well, let's see if something comes of this.
โอ้ไม่น่าได้ขึ้นแล้วมั้งนี่
And in with a real chance.
ลุ้นอย่าให้ตกชั้นจากแชมเปี้ยนชิพก็พอแล้วกัน
And moving the ball impressively here.
อะไรไม่ ได้เรียกบอลด้วยอ่ะ
And with that, the attack fizzles out.
โอ้ความสามารถเพื่อนร่วมทีมมันไม่ถึงผมอ่ะ นี่
Giving the ball to the opposition that time.
ปากดีอีก แล้ว
Promising attack, this.
ตัวล่าง ขอโทษ โอ้คนละช่องอ่ะ
Really important piece of last-ditch.
เฮ้ย ว้าว
Not the greatest pass, easily intercepted.
โธ่ โบ ดูเขาเฮ้ยสวย ฮะ
Oh, the referee has given it.
เสียจุดโทษครับทุกคน
Penalty it is. The tightrope.
เนี่ย
Yeah, he knows exactly where he stands.
โดนบอลเห็น
Look at the referee, how he's told him off there.
โธ่ โดนบอลก่อนคนล้ม
No yellow card, but certainly knows what the referee's...
อีก เหลือที่เรา ปรับ bot เป็น Legendary อะคือแค่ bot อีก
And there goes the final whistle. Not the result the fans were hoping for, Lee.
ฝั่งวะ ฝั่งเรา ไม่ใช่ Legendary อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ไม่ดูแล้วไฮไลท์เนี่ย ปวดใจเนี่ยฟอร์มเรา 7.8 อะโอกาสยิง2ครั้งเข้ากรอบทั้ง2ครั้งแต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้โถทุกคนโอเคครับต่อกันเลยครับทุกคน เสียงผมเศร้าไหม ไม่ได้เศร้าแค่ด้วยไม่ได้เศร้าแค่เสียงนะจิตใจผมด้วยจิตใจผมก็เศร้า มาครับทุกคน แมตช์แรกของฤดูกาลนี้นะครับสำหรับบอลลีก แชมเปี้ยนชิพนี่แหละครับ โอเคเดี๋ยว4เกมแรกนะครับเราเจอกับเบอร์มิงแฮมเจอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเจอกับบอร์นมัธแล้วก็เจอกับมิลวอลทีแรกตั้งเป้าหมายว่าจะเลื่อนชั้น ตอนนี้น่าจะต้องตั้งเป้าหมายว่า อย่าตกชั้นแล้วกัน โอเคครับนัดแรกของฤดูกาลนะครับลูตันทาวน์นะครับ พบกับเบอร์มิง
And welcome to a game that really should have pulses racing.
แฮม <laughs> สำเนียงแย่ปะ
Every reason to believe this will be enthralling.
เกมแรก ของลีกนะครับเล่นที่ไอวี่เลนนะครับ
I'm Derek Ray, and joining me here on the commentary box, and you can really sense the anticipation on the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
บ้าน ของเบอร์มิงแฮม ไม่ดูเลย แล้วครับไปครับ เราจะมุ่งหน้า ทำผลงานให้ดีนะครับหลังจากที่ เกมแรกเราแพ้ไป
It's Birmingham City.
In pre-season,
โอเคผมต้องพยายามยืนค้ำอยู่ข้างหน้า
all aim for this game.
เยอะๆ
First game of the season, all...
Can he finish this?
เฮ้ย ยังไงสิ
Plays it back.
โถ่เอ้ย
And a strong tackle.
อย่าให้โบต้องสอนนะกองกลางเขาเล่นกันยังไงเนี่ยนี่ ทำไหมเนี่ย สวย
Well, attacking possibilities.
บนเติม
A chance to whip it in. Well, clattered away.
nice idea นะครับ ผู้จัดการทีมชมเราแล้วไงอะครับดีแค่ไอเดียว่าแต่ผลมันไม่ได้ป่ะนี่ มีความกดดันนิดหน่อยนะครับ
Clark Salter.
แต่อึดอัดมากๆ
Honan.
เฮ้ย ได้เฉย
Takes it on.
very good ครับทุกคนโอ้ตีขาตัวเอง
And there it is. 1-0. Their efforts have been rewarded.
ตีทำไมวะ
And look at the celebrations.
มันลุ้น เนลสมิธครับกับ assist แรกของโบนะครับ บนเวทีแชมเปี้ยนชิพโอ้ยพูดยาก เลย
Well, let's see that again. Oh, so sweetly hit. Look at his technique.
ไงธรรมดาที่ไหน
Absolutely brilliant. He's got the power. He's got the accuracy.
โอ้ย
Then.
ลูกแรกมาแล้วไม่ใช่ประตูนะ assist หวังว่าจะมีลูกต่อไปนะฮะโดยที่เป็นการทำประตูของโบเอง โบก็อยากสร้างชื่อว่านี่เนี่ย ภาพบางช็อตมัน จะดูหน่วงๆมันจะดูแบบ
Can he put it away? And the keeper stretching to deny him.
งงๆหน่อยนะ ครับผมยังเล่นใน PS4 อยู่เลยอะตัว slim ด้วยไม่ใช่ตัวโปร ต่อให้แบบผมไม่ได้ cast มาลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็หน่วงๆกระตุกกระตุกอย่างเงี้ย
Over it comes.
เครื่องเพื่อนๆเป็นไหมอะถ้าใครที่ยังเล่นบน PS4 อยู่อะ ยังไงแชร์กันได้นะครับ
Jake Clark-Salter.
หรือมันมีวิธีแก้ปะผมแก้ไม่ได้เองอย่างงี้อุ้ย จะโดนเอานั้น
Surely!
นะ
The angle didn't really Favour him.
มาแล้ว
George Moncur. It's a good-looking ball in behind.
โอ้ย
It should be.
แปะ
And it's gone in.
สวยมาแล้ว โบมาแล้วประตูแรกครับ
Just what the doctor ordered. Things looking very bright for them now with this buffer.
เป็นการเปิดตัวในเกมนัด แรกนะครับก็เปิดตัวด้วยประตูแรกนะครับ โบลูตัน <laughs> ไง ครับธรรมดาที่ไหน
Chance, and he composes himself, coolly slides it past a lonely keeper who will be asking.
หรือ ธรรมดาวะ ทางเบอร์มิ งแฮมกำลังพยายามขึ้นเกมนะครับจะเห็นว่ากองหลังเขา
Mikel San Jose.
พยายาม ดันขึ้นสูงสูงอ้าวเรียบร้อยดิ
Oh, he's through here. And there is the goal.
ทำไมกองหลังเรายืน หลวมกันจังอะ
Wow, that changes the equation.
หลวมเหมือนโบเลยอะ
And they have the momentum. Have it, 2-1.
ไม่ดูครับเสียเวลาเราเอาไว้ดูแค่ประตูตัวเองนะครับหลงตัวเองวะดูแต่ประตูตัวเองอะประตูคนอื่นเราไม่ดู เอาบอลเติม ไปเลยเพื่อน
And the counter looks on here. Options available.
ยังไงสิ
Might be able to set up the chance.
เขาพยายามเล่นกับดักล้ำหน้าครับ ล้ำหน้าโถ่เว้ย
It's there for Lukas Jutkiewicz.
ใจเย็นๆใจเย็นๆผมเนี่ยใจเย็นๆเพื่อนเล่นอะไรกันวะ
And scope for them to produce something exciting.
แบ็คไปตามเขาด้วย
A really sumptuous ball. It's been aimed towards the front post.
โอ้โหโดนดิ
Oh, a goal! The equaliser!
เบิดคำซีว่าวนะครับ
They've got...
ไปครับครึ่งหลังครับ เยี่ยมไปเลยเพื่อนเข้า
He's a team player, I'm sure.
บอล
Can they take the lead here?
โอ้ อะไรเฮ้ยโหตกใจหมดหนูจุด
Oh, a stellar piece of defending.
โทษ
Well, Derek, they're not happy. Referee's taking the brunt of this.
ต้องได้แล้ว
A real opening now.
สวยโอ้โห
To re-establish their advantage.
1 ประตูกับ2 assist ไปหาเพื่อนก่อนไปหาเพื่อน ก่อนไปหาเพื่อนก่อนไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน
Just look at the celebrations.
โอ้เพื่อนวิ่งหนีเรา ไม่แอคเลยแอคเลย อ้าวลืมกดดูไฮไลท์
Spectator's curse.
คือหลังก่อนแล้วกัน โอ้ขึ้นผิดตัว โอ้ผิดอีกแล้ว เล่นอะไรวะ ผมก็ไม่ได้ดู map ทีแรก
Conrad.
เล่นง่ายไปเรียบร้อยเลย
Jutkiewicz.
โอ้โห
Opportunity here.
โดนดิ
No shortage of excitement. Level.
Fell to Derek.
ไม่จำเป็นต้องงัด ก็ได้นะลูกนี้ผมว่า
Kelly Ruddock Mpanzu.
ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบนี้ก็ได้
It might be on for them. Must be.
ยังไงนี่ไง
In it goes!
2 ประตู2 แอสซิสต์ทุก คน
He's made it a brace for himself.
โอ้เปิดตัวเกมแรกดั่งฝันนะครับ
No stopping him apparently.
2 ประตู2แอสซิสต์
Look at this now, and he's connected so well with it, generated a lot of power, and the keeper just can't react in time.
ลูกนี้ไม่ลืมที่จะเปิดให้ ดู นี่ เนี่ย ยิงไปที่เสาไกลนะ ครับสุดยอด
Look.
บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย
Clark Salter.
ทำเป็นแบบ พูดเหมือนว่าตัวเองเก่งเล่นกับแค่บอท Legend ทำไมไม่เล่นกับบอท
Jutkiewicz.
Ultimate เลยวะ ผมเก่งครับผมเก่งแต่ปากครับ โอเคนะ ครับเปิดนัดแรก
And so the final whistle here.
ของฤดูกาลนะฮะลูตัน
The visitors come out on top, Lee.
ทาวนะครับ เอาชนะ เบอร์มิงแฮมไปได้นะครับ 4-3 โคตรเดือด
Well, it takes 4 to 5 games to really get your match fitness at the start of any campaign.
นี่
Just hope that you can hit the ground running and pick some points.
เดี๋ยวผมให้ ดูประตูที่เรา ลืมกดดู พร้อม10อ่ะทุกคนธรรมดาที่ไหน ไหนวะ ลูกนี้ปะนี่ไง
Well, Derek, they're not happy.
นี่เห็นตรงนู้นแล้วเห็นตรง
Ref is taking the brunt of this.
นู้นนี่
A real opening now.
แค่นี้แหละผมแค่อยากโม้เฉย อยู่ที่1วะอ๋อยิงได้4แต่เสีย3ผลต่างประตู1ลูกเหมือนกันไปครับเกมที่2ต่อเลย โอเคครับนัดที่2ของฤดูกาลนะฮะ เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับ เจอกับลูตันทาววันนี้เล่นบ้านใครให้เล่นบ้านเรา
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game.
ลูตัน พอร์ตเลนนะครับ
Derek Ray here in the commentary position, and I'm joined as always by Lee Dixon.
ไปครับไม่ดูครับเสีย เวลาเราเน้น gameplay นี่ มา เล่นในบ้านต้องชนะดิ
And what we have for you is live action from...
ส่งไม่ได้โอ้โหยืนโคตรแน่น
Must take the lead here.
ลังเลอะเมื่อกี้ไม่รู้
The importance of that tackle.
จะให้ทางไหนดี มันอารมณ์เหมือนฟุตบอลจริงๆดีนะผมว่าบางทีแบบ
Marriott.
ถ้าเราเล่นดีคนเดียว อย่างเงี้ยแต่เพื่อนเพื่อนในทีมแบบเล่นไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยมันก็ช่วยอะไรทีมไม่ได้มากเท่าไหร่ไง
Harris with it.
อันนี้คือชมตัวเองอยู่นะครับ นี่ทำเป็นดึง มึงอีกแล้วเอ็มพันซู ยังไงสิตัวบนน่ะตัวบนน่ะ
Kelly Raducampanzu.
เออ
Plenty of options.
สวย
He might profit from here, you know.
ยิง
Has a go.
แง่
And a goal to open the scoring.
โอ้โห เสียงลั่นไปหน่อยนะครับผมดีใจ
No wonder they're celebrating.
สเต็ปหยุดบอลแล้วส่งให้เพื่อนนะทุกคนโอ้ พูดไปแล้วจะหาว่าคุยขอคุยหน่อยละกันนี่
Well, here's a replay, and in many ways, it doesn't do justice to how patient they were in the build-up.
นี่ครับหยุดจึ๊ก นี่ ไหล บอลไปเนียน
Just the visitors have had total control of possession, but after that, it's been really disappointing.
ๆยิ่งเล่นยิ่ง ดีขึ้นทุกวันนะฮะ โบ หวังว่าสักวันหนึ่งบาซ่าจะมาดึงตัวไป นะครับ
Players are looking at each other.
แต่ผม บอกเลยผมจะไม่ไปผมจะ
You've got to take control, you've got to take responsibility yourself.
อยู่กับลูตันฝากดี ป่ะ นี่ โอเคครับครึ่งหลังกันต่อเลยครับผมลูตันทาวน์นะครับนำเชฟ
The two teams have switched around
ฟิลด์เวนเดย์อยู่นะ ครับ
and are ready now for the second half.
1-0
Well, Derek, a reported figure of £70 million,
โอ้แมนซิตี้ซื้อใครครับออยาซาบาวเหรอ
or around that anyway.
จากโซไซแดด นะฮะ
Are you getting value for money with that? I would say so.
รู้สึกตัว จริงนี่มีอยู่
He's a top player, he is.
ช่วงหนึ่งฮอตๆเลย มั้งช่วงที่โซไซ
Got all the qualities you want in a £70 million
แดดติดลมบนน่ะ ที่แบบขึ้นมาอยู่อันดับต้นๆของตารางอะ
player.
โคตรเดือดอะตอนนั้นออยาซาบาวอะ
Defensive resilience to shut them down.
เฮ้ ไปครับ
Well, let's see what they have in store for them on the break.
ตัวบอล สวย
And space to attack. And in with a real chance.
ยังไงอะ
Just cleared away in the nick of time.
ทำอะไรอะ <laughs>
It's with Kachunga. Well, visionary passing.
โดนส่งลูกนี้
He must finish. And a goal, the equaliser.
ร้องหู้เลยครับ หู้เลยหู้เตี่ยเอ้ยไม่ใช่
Superb entertainment. Stephen, one apiece on this match.
หู้เตี่ย
Sheffield Wednesday goal,
ไม่ผลแล้วกัน
number 9,
<laughs>
Marriott.
The final 30 minutes.
เป็นเกมที่แบบค่อนข้างอึดอัดนะครับทีมนู้นคือเขาวางแผนมาค่อนข้างดีอ่ะ พอเขาเล่นหลัง
Well, this is the home of live football, EA TV.
5 ใช่ป่ะพอผมจะส่งเงี้ยเขาก็จะมีกลางรับมา
And a quick reminder, we have live action from the Carabao Cup coming your way.
ซ้อนอีก 2 ตัว โคตร แน่น จริง สวย
Excellent assessment of the situation at the back.
นึกว่าบอล จะไปข้างหน้าอีกทางนึง บอลไปเข้าเท้าเขานะครับ เยี่ยม
Might be onto something with that ball.
เยี่ยมไม่ทันเรียบร้อย
This looks promising. And that's gone out of play for what will be a goal kick.
ตามสุด ให้แบ็กก่อน สวย
And a goal at this stage could be decisive. Really good block.
เยี่ยมผมไม่ได้เรียกบอลนั่นนะ
And whipped into the box.
ปั่นแม่งเลย อ้าว
On 2 minutes of stoppage time.
เฮ้ยตัวว่างเอ้ยตัวว่างตัวล่าง
That's a nice looking ball.
ทำอะไร อ่ะทำไมต้อง
Well, a poor ball and easy for the... And that will be all for this game.
โคตร ตึงเลยครับครึ่งหลังเนี่ย
A story of...
โอเคครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตารางก่อน นัดแรกเราชนะนัดที่2เราเสมอใช่ไหมครับตอนนี้เราก็ยังอยู่อันดับ1ของตารางอยู่นะทำเป็นเล่น ยิงได้5ประตูเสียไป4ประตูนะครับ ผลต่างประตูได้เสีย1ลูกนะครับเอ้ยเราไม่ได้อยู่ที่1นี่ว่ะ เราอยู่ที่5ที่1นอริท นี่เราอยู่ที่5นะครับลูตัน ปิดด้วยฉากนี้แล้วกันนะครับ แบรี่นะครับเป็นคนทำประตู กูเนี่ยเป็นคนส่ง มึงแค่วิ่งมายิงจ่อๆไอ้แบรี่ โอเคครับทุกคนถ้าชอบชีวิตของโบนะฮะก็ฝากติดตามมาไว้ด้วยนะครับ part 3เดี๋ยวต้องมาครับกำลังร้อนเลยตอนนี้ไม่ใช่เครื่องหัวเนี่ยแหละเล่นอะไรกันวะกองหลัง ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ